ใครกล้องไฟเนี่ย
จริงครับ
คือกล่องยัง
โอเคครับ
จบติดจบ
Nope.
ก็สวยแฮะ สวยคนสวยเลย
เดี๋ยวผม มื้อนี้
เป็นไรสวัสดี
เช็ดต่อครับ
ไปครับมื้อนี้
หิวครับ บอกว่าเช็ด
อ๋อมื้อนี้ผม
เรียนหิวครับ
เซียนเว้ย ผมก็เซียนสองครับ
กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้มา ไปเขาวัด
Nope.
มื้อนี้สิได้ไปเขาวัดเด้อครับ
Nope.
รู้จักว่ากี่บาท ตัดเรือเครื่อง ไปกันต่อ
อ๋อเลียนหมูเลยไปเนี่ยเลียนหมูมานั่นย่านมั้ง
เดี๋ยว
หากินเบียร์หากิน Happy birthday to you.
ครับ
อ้าว
โยโย่ เดี๋ยวผม มื้อนี้
เป็นไรสวัสดี
เช็ดต่อครับ
ไปครับมื้อนี้
หิวครับ
อ๋อมื้อนี้ผม
เรียนหิวครับ
เซียนเว้ย ผมก็เซียนสองครับ
Nope.
เฮ้ย